โอเค สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับสำหรับป .5 นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์บทที่ 3 ของหนังสือภาษาจีนป .5 ด้วยกันนะครับก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอ่านในส่วนของหัวข้อของบทที่ 3 กันนะครับนักเรียนอ่านตามเหล่าซือนะครับ第三课บทที่ 3你想买什么เธออยากซื้ออะไรนะครับ ก็บทนี้ครับจะเป็นเกี่ยวกับการซื้อหรือว่าความต้องการครับเฉียงนะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าคำศัพท์ของบทที่3เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับคำแรกนะครับพูดตามชื่อ生词คำศัพท์ใหม่โอเคนะครับคำนี้นะครับลองสะกดตามแบบชื่อนะครับยีอังยังชียังเชียง เสียง3ครับเฉียงเฉียงนะครับแปลว่าอยากหรือต้องการนะครับในหนังสือจะบอกว่าแปลว่าคิดด้วยนะครับซึ่งคำว่าเฉียงนี้มันมีหลายความหมายนะความหมายแรกแปลว่าคิดนะครับเฉียงแปลว่าคิด หรือเฉียงแปลว่าคิดถึงนะครับแต่ในบทนี้ไม่ได้แปลว่าคิดหรือคิดถึงนะครับแต่ในบทนี้จะแปลว่าอยากหรือต้องการนั่นเองนะครับภาษาอังกฤษก็คือ want นั่นเองนะครับโอเคนักเรียนอ่านตามชื่อนะครับเฉียงแปลว่าอยากหรือต้องการนะครับคำต่อไปครับอันนี้ง่ายๆนะครับนักเรียนพูดตามชื่อใหม่ซื้อไม่ขาย สูตรตามชื่อนะครับมัวไอไม่หมายใหม่นะครับแปลว่าซื้อต่อไปครับอ่านตามนะมัวไอไม่ไม่ไม่แปลว่าขายนะครับพูดตามชื่อใหม่ซื้อไม่ขายอย่างเช่นฉันอยากซื้อนะครับพูดตามชื่อ我想买我想买ฉันอยากซื้อตามด้วยสิ่งที่อยากซื้อนะครับจะพูดอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเราค่อยไปเรียนรู้กันนะครับแต่ถ้าเราต้องการขายนะครับอยากจะขายนะเพื่อชื่อ我想卖我想卖แปลว่าฉันอยากขายนะครับอีกแล้วนะครับจำให้แม่นนะครับจำให้ขึ้นใจเลยนะพูดตามฉันนะครับใหม่ซื้อไม่ขายทบทวนกันหน่อยนะครับเฉียงแปลว่าอยากเนาะ我想ฉันอยากแล้วก็ซื้อนะครับในบทนี้จะใช้คำว่าซื้อมากกว่าเนาะพูดตามฉันครับ我想买อีกรอบหนึ่ง我想买แปลว่าฉันอยากซื้อซื้ออะไรนะครับก็จะมีของต่างๆมากมายเนาะสิ่งของนะครับโดยทั่วไปนะครับเราจะเรียกว่าพูดตามฉันนะครับ东西สะกดตามเตอองตงชียี喜东西东西แปลว่าสิ่งของนะครับอย่างเช่นพูดตามชื่อ买东西买东西แปลว่าซื้อของ แต่ถ้าขายของครับก็是卖东西卖东西แปลว่าขายของนะครับคำศัพท์ต่อไปดีกว่าคำนี้ครับว่า是新买旧เก่าแล้วนะครับ新买旧เก่าโอเคนะครับ新แปลว่าของใหม่นะครับ旧แปลว่าของเก่า อย่างเช่นผู้ต่าง是衣服衣服衣服แปลว่าเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าใหม่ครับผู้ต่าง是新衣服新衣服แปลว่าใหม่เสื้อผ้าใช่ไหมคือเราจะแปลจากหลังไปหน้านะครับ ก็คือเสื้อผ้าใหม่นั่นเอง新衣服เสื้อผ้าใหม่ แล้วถ้าเป็นเสื้อผ้าเก่าจะพูดว่าไงพูดตาม是旧衣服旧衣服แปลว่าเสื้อผ้าเก่านะครับในบทนี้ก็ใช้คำว่า新衣服เท่านั้นเนาะ旧ก็คือเป็นคำเสริมนะครับครูเสริมมาให้คำต่อไปครับพูดตาม是波音冰饼เกออันกัน饼干แล้วหนึ่งครับพูดตาม是饼干饼干แปลว่าคุกกี้นะครับ ถ้าเราต้องการซื้อคุกกี้นะครับแบบจีนพูดว่า是我想买饼干แปลว่าฉันอยากซื้อคุกกี้นั่นเองนะครับ我想买饼干ต่อไปนะครับคำนี้อ่านตาม是วูอวัวเกวอกัวเสียงที่3ครับกัวกัวแปลว่าผลนะครับกัวแปลว่าผลหรือผลไม้นะครับ ต่อไปว่า是汁汁ZS คือเสียงจืเนาะผู้ตามซื้อครับสองคำนี้อ่านตามซื้อนะครับกัวจื้อกัวจื้อกัวจื้อนะครับ แปลว่าน้ำผลไม้นั่นเองจื้อก็คือเป็นน้ำนะครับ เป็นน้ำกัวคือเป็นผลนะครับ น้ำจากผลก็คือน้ำผลไม้นะครับกัวจื้อนะครับคำต่อไปนะครับ <coughs> อันดับ是เตออันตันตันเกอเอาเกา蛋糕蛋นะครับจริงแปลว่าไข่นะเกาคือเป็นเค้กนะครับ เป็นเค้กไข่นะครับคำว่า蛋糕แปลว่าเค้กเพราะว่าเป็นเค้กนะครับ เค้กเนี่ยเราจะใช้แป้งกับไข่ในการผสมเนาะแล้วก็ทำมาเป็นเค้กที่เรากินกันนะครับ ฉะนั้นเขาก็เลยมีคำว่า蛋ที่แปลว่าไข่ด้วยนะครับนักเรียนอ่านตามชีอีกรอบนึงนะครับ蛋糕แปลว่าเค้กไข่นะครับ หรือแปลพูดสั้นๆก็คือเค้กนั่นแหละนะครับ蛋糕เค้กนะครับคำต่อไปนะครับคำนี้น่าจะรู้จักกันใช่ไหมคำนี้อ่านว่าอะไรครับเด็กๆโอเค ออกเสียงตามคุณนะครับปิ้งฉีหลิน อีกรอบหนึ่ง冰淇淋冰淇淋นะแปลว่าไอศกรีมนะครับไอศกรีมหรือไอศครีมนะครับแล้วแต่ใครจะเรียกเนาะไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับคำว่า冰เนี่ยแปลว่าน้ำแข็งนะครับฉีหลินก็เป็นชื่อเนาะ冰淇淋ก็คือเป็นไอศครีมนะครับหรือว่าไอติมไอศครีมแล้วแต่เราใครจะเรียกเนาะ ถ้าเราต้องการซื้อไอศครีมนะครับภาษาจีนพูดว่า是我想买冰淇淋ทั้งหมดนะครับพูดตาม是我想买冰淇淋แปลว่า ฉันอยากซื้อไอศครีมนั่นเองนะครับคำต่อไปดีกว่านะ โอเคพ่อ老师ครับ你们你们你们แปลว่าพวกคุณนะครับคำว่า你เนี่ยแปลว่าเธอเธอคุณ พอเติมคำว่า们แปลว่าพวกนะครับเหมือนภาษาไทยเลยเนาะแต่ว่าพวกภาษาไทยจะอยู่ข้างหน้านะครับ你们พวกเธอนะครับนักเรียนลองพูดตามคุณเนาะ我我แปลว่าใคร我แปลว่าฉันนะครับพูดตาม是我们我们แปลว่าพวกฉันหรือพวกเรานั่นเองนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับคำนี้พวกเรา是你们你们ก็ต้องเป็นพวกคุณนะครับ我们พวกฉันพวกเรา你们พวกคุณพวกเธอนะครับ โอเคคำต่อไปครับสะกดตาม是เตโอโต เตโอโต โตนะครับแปลว่าทั้งหมดนะครับพวกเรา是你们都你们都ก็คือพวกเธอทั้งหมดนะครับจริงๆจะต้องมีหลังจากนี้ก็จะมีบอกว่าทำอะไรด้วยนะครับต้องมีว่าทำอะไรด้วยนะครับ你们都จุดๆพวกเธอทั้งหมดจุดๆทำอะไรบางอย่างนะครับ โตนะครับทั้งหมดเป็นคำช่วยคำเสริมแล้วกันนะครับ <coughs> คำต่อไปนะครับพวกเรา是明天คำว่าเทียนแปลว่าวันนะครับ明天คือวันพรุ่งนี้นั่นเอง明天วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้มีอะไรนะครับ คำต่อไปครับพวกเรา是生日ออกเสียงถูกนะครับ生日生日นะครับแปลว่าวันเกิดคำว่า生เนี่ยแปลว่าเกิดนะคำว่า日เนี่ยแปลว่าวันนะครับ生日คือเกิดวันหรือแปลจากหลังมาหน้าแปลว่าวันเกิดนะครับ พรุ่งนี้คือวันเกิดนะครับ明天是生日พรุ่งนี้คือวันเกิดวันเกิดของใครไม่รู้เดี๋ยวไปดูในบทสนทนาเอาแล้วกันนะครับคำต่อไปดีกว่าอ้อลืมนะครับ อย่างเช่นเราจะบอกว่าเค้กวันเกิดนะครับนักเรียนจำคำว่าเค้กได้ไหมภาษาจีนเรียกว่าอะไร พูดตามสินะครับ蛋糕蛋糕แปลว่าเค้กใช่ไหม แต่ถ้าเราจะบอกว่าเป็นเค้กวันเกิดนะครับนักเรียนพูดตามหลักสูตรนะครับ生日蛋糕อีกรอบหนึ่ง生日蛋糕แปลว่า เค้กวันเกิดนะครับ เค้กวันเกิดนั่นเองนะครับ โอเคคำต่อไปดีกว่านะครับคำนี้อ่านตามชื่อถังกัว 糖果糖果แปลว่าอมยิ้มหรือลูกอมนั่นเองนะครับเรามาแปลทีละคำดีกว่าคำว่าถังเนี่ยแปลว่าน้ำตาลนะคำว่ากัวนะครับแปลว่าผลจำคำว่ากัวจือได้ไหมครับ กัวจือแปลว่าน้ำผลไม้มันเป็นผลเหมือนกันนะครับแต่อันนี้มันเป็น ผลน้ำตาลนะครับเราก็คือเป็นเม็ดๆใช่ไหมล่ะ แล้วก็ใช้คำว่ากัวนะครับที่แปลว่าลูกหรือผลเนี่ยมาใช้กับน้ำตาลด้วยนะครับพวกเราชื่อถังกัว ถังกัวคือ ผลน้ำตาลหรือเราเรียกว่าลูกอมนั่นเองนะครับถังกัว โอเคคำต่อไปดีกว่ามีอีกไหมนะมีนะคำนี้น่าจะเป็นคำสุดท้ายนะครับนักเรียนอ่านตามชื่อวูอันวันหวาน คำนี้นะครับสังเกตนะครับมันจะไม่มีลูกตาแต่ว่าจริงมันคือเสียงที่มีลูกตานะครับพวกเราชื่อ G U G G แล้วนะครับ G U G G อันนี้อ่านว่าจี้นะครับไม่ใช่จู้นะมันเป็นจริงๆมันมีลูกตานะเป็นยูยิ้มนะแต่ว่าพอมาเขียนกับ พยัญชนะครับ G C C 3ตัวนี้นะครับเราไม่ต้องใส่ลูกตาก็ได้นะครับสองคำนี้ครับอ่านเราชื่อหวานจี้หวานจี้หวานจี้นะครับแปลว่าของเล่นเนาะเรามาไปทีละคำดีกว่าคำว่าหวานนะครับแปลว่าเล่นหวานเนี่ยแปลว่าเล่นส่วนคำว่าจี้คืออะไรจี้แปลว่าอุปกรณ์นะครับจี้แปลว่าอุปกรณ์นะครับหวานจี้ก็แปลว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นก็คือของเล่นนั่นเองนะครับ มีอีกไหม โอเคหมดแล้วนะครับก็สำหรับคำศัพท์บทที่3ของป.5 ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เรียนไม่ทันออกเสียงไม่ทันนะครับออกเสียงไม่ถูกอะไรข้อไหนก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับฝึกฝนภาษาจีนวันละนิดนะครับเราก็จะเก่งขึ้นได้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ